ทีมชาติไทย U สิบเจ็ด สร้างค่ำคืนประวัติศาสตร์ที่สะเทือนเอเชียเมื่อพวกเธอรวมพลังกันระเบิดฟอร์มสุดโหดถล่มจีนไปแบบขาดลอย ห้าถึงสอง ในเกมรอบรองชนะเลิศ AFC U สิบเจ็ด Women S Cup สองพันยี่สิบห้า ที่สนามกลางซึ่งถูกจับตาทั้งทวีปทุกสายตาคาดว่าจะเป็นเกมที่สูสีที่สุดเกมหนึ่งในทัวร์นาเมนต์แต่ใครจะคิดว่าวันนี้คือวันที่ฟุตบอลหญิงยุคใหม่ของไทยประกาศตัวอย่างสง่างามในฐานะพายุสายฟ้าที่พร้อมฟาดทุกทีมบนแผ่นดินเอเชียและทุกจังหวะในสนามมันไม่ใช่เพียงแค่ประตูแต่เป็นข้อความส่งถึงทุกชาติว่านี่คือพลังใหม่ของเอเชีย ตั้งแต่นาทีแรกบรรยากาศก็เต็มไปด้วยแรงกดดันเสียงเชียร์ของแฟนบอลที่หลั่งไหลเข้ามาเหมือนคลื่นซัดไม่หยุดแต่เสียงเหล่านั้นกลับไม่ทำให้สาวไทยหวั่นไหวแม้แต่น้อยตรงกันข้ามพวกเธอยิ่งวิ่งยิ่งและยิ่งบุกและยิ่งแสดงให้เห็นถึงความกระหายชัยชนะอย่างที่ไม่เคยปรากฏในรุ่นเยาวชนมาก่อนนักเตะไทยชุดนี้เต็มไปด้วยความเร็วทักษะและความมั่นใจที่พร้อมชนทุกชาติไม่ว่าคู่แข่งจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม จีนเปิดเกมมาแบบหวังใช้พละกำลังเข้ากดดันทันทีซึ่งเป็นสไตล์ที่พวกเขาถนัดแต่ไทยกลับแสดงให้เห็นความนิ่งเกินวัยการจ่ายบอลแม่นยำในทุกจังหวะการวิ่งหาช่องที่ฉลาดเกินอายุและการประสานงานที่ไหลลื่นเหมือนเล่นด้วยกันมานานหลายปีแนวรับไทยไม่หลุดตำแหน่งแม้แต่ครั้งเดียวในช่วงสิบนาทีแรกและเมื่อมีจังหวะหลุดขึ้นหน้าความอันตรายก็เกิดขึ้นทันที ประตูแรกของไทยเกิดขึ้นอย่างสวยงามราวกับถูกวางแผนไว้ล่วงหน้ากองกลางไทยแหวกผู้เล่นจีน สองถึงสาม คนแล้วแทงบอลคมกริบทะลุช่องเหมือนมี จี พี เอส นำทางบอลไปถึงแนวรุกไทยที่สปีดแซงกองหลังจีนแบบไม่เห็นฝุ่นก่อนจะยกบอลข้ามผู้รักษาประตูอย่างเหนือชั้นกลายเป็นประตูขึ้นนำ หนึ่งถึงศูนย์ ที่ทำเอาทั้งสนามถึงกับเงียบกริบขณะที่ฝั่งไทยก็ระเบิดความดีใจอย่างบ้าคลั่งเพราะทุกคนรู้ว่านี่คือสัญญาณเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะธรรมดา จีนพยายามเร่งเกมกลับทันทีใช้ความแข็งแรงและลูกกลางอากาศเข้ามาสู้แต่ไทยยังคงแก้เกมได้ดีพร้อมสวนกลับด้วยความเร็วที่คู่แข่งตั้งตัวไม่ทันจนมาถึงประตูที่สองที่ทำเอาโค้ชจีนถึงกับยืนตะลึงแนวรุกไทยลากบอลจากริมเส้นเข้าไปลุยในกรอบเขตโทษก่อนจะซัดเต็มข้อเข้ามุมแบบสุดแรงเกิดเป็นประตูนำ สองถึงศูนย์ ที่บอกเลยว่าเป็นลูกยิงระดับไฮไลท์โลก แต่จีนไม่ยอมแพ้ง่ายๆพวกเขาบุกหนักจนตีไข่แตกเป็น สองถึงหนึ่ง ทว่าแทนที่โมเมนตัมจะเปลี่ยนไปเป็นของจีนกลับกลายเป็นการกระตุ้นไทยให้โหมบุกหนักยิ่งกว่าเดิมและเพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้นไทยก็ได้ประตูที่สามจากลูกยิงนอกกรอบที่พุ่งเร็วราวสายฟ้าฟาดเสียงบอลกระแทกตาข่ายดังสนั่นจนแฟนบอลไทยกระโดดดีใจกันทั้งสแตน ครึ่งหลังไทยยังคงคุมเกมไว้ได้ทั้งหมดเหมือนทีมที่ใหญ่กว่ามากทั้งความมั่นใจความแม่นยำและความกล้าที่จะดวลตัวต่อตัวไทยเล่นด้วยสไตล์ที่ไม่เคยมีมาก่อนดุดันแต่มีชั้นเชิงรวดเร็วแต่เฉียบคมและเฉียบพลันในทุกโอกาสที่หลุดเข้าไปในกรอบ ประตูที่สี่เป็นผลงานการทำเกมระดับโลกตัวรุกไทยหลอกกองหลังจีนจนล้มลงไปหนึ่งคนก่อนตบกลับเข้ามาที่หัวกะโหลกแล้วเพื่อนร่วมทีมวิ่งมาซัดเต็มเท้าส่งบอลพุ่งเสียบมุมสุดสวยจนผู้รักษาประตูจีนได้แต่ยืนมองเป็นประตู สี่ถึงหนึ่ง ที่แฟนบอลต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไทยเล่นเหมือนทีมระดับท็อปของเอเชียจริงๆ จีนยังคงพยายามตั้งเกมขึ้นใหม่หวังยิงไล่ให้เหลือ สี่ถึงสอง เพื่อลุ้นกลับมาในช่วงท้ายแต่ทุกครั้งที่พวกเขาพยายามบุกไทยกลับตัดบอลได้ทุกจังหวะเกมรับไทยวันนี้แปทุกตำแหน่งผู้เล่นประกบกันเป็นเงาแถมยังแย่งบอลได้อย่างดุดันจนจีนแทบไม่มีพื้นที่ให้ทำเกม จนกระทั่งจังหวะสำคัญที่สุดในเกมก็มาถึงในนาทีที่หลายคนคิดว่าไทยจะผ่อนเกมลงแต่กลับไม่ใช่เลยไทยยังคงบุกเหมือนต้องการยิงเพิ่มและในที่สุดประตูที่ห้าก็มาถึงจากลูกโต้กลับเร็วที่สุดในเกมตัวรุกไทยสปีดแซงกองหลังจีนแบบทิ้งห่างเกือบสามเมตรก่อนจะล็อกหนึ่งจังหวะและซัดเข้าประตูไปอย่างเฉียบขาดไทยนำ ห้าถึงหนึ่ง จีนถึงกับยืนอึ้งทั้งทีมเพราะไม่มีใครคาดคิดว่าพวกเขาจะตามหลังไทยถึงห้าลูกในเกมรอบรองระดับทวีป ช่วงท้ายจีนยิงไล่ขึ้นมาเป็น ห้าถึงสอง แต่ก็สายเกินไปทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วว่าวันนี้คือวันของทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ที่เล่นด้วยหัวใจที่ลุกเป็นไฟทั้งความมุ่งมั่นความกล้าและความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าพวกเธอคู่ควรกับการเข้าชิงชนะเลิศและเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นความภูมิใจก็ล้นทะลักออกมาทั่วสนาม นักเตะไทยกอดกันกลมร้องไห้ด้วยความดีใจกองเชียร์ไทยชูธงโบกสะบัดสุดแรงเสียงตะโกนว่าไทยแลนด์ไทยแลนด์ดังสะท้อนทั้งสนามนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะในเกมฟุตบอลแต่มันคือการประกาศกำเนิดยุคใหม่ของฟุตบอลหญิงไทยอย่างแท้จริง โลกโซเชียลลุกเป็นไฟทันทีหลังจบเกมแฟนบอลทั่วเอเชียต่างชื่นชมบอกว่าวันนี้ไทยแสดงให้เห็นศักยภาพที่ไม่แพ้ชาติใหญ่ๆในทวีปหลายคนถึงกับบอกว่าสไตล์การเล่นของไทย U สิบเจ็ด ในทัวร์นาเมนต์นี้ดูแพงดูมีคลาสและดูมีความมั่นใจแบบทีมระดับแชมป์ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนวิเคราะห์ว่าทีมชุดนี้มีองค์ประกอบครบทุกอย่างที่ทีมระดับแชมป์ต้องมีทั้งฝีเท้าความเข้าใจเกมความกล้าเล่นและการพัฒนาทางแท็กติกที่ก้าวกระโดดมากๆความเร็วของแนวรุกไทยทำให้ประเทศใหญ่ๆอย่างจีนเกาหลีญี่ปุ่นต้องกลับไปคิดใหม่ว่าหากเจอไทยอีกครั้งจะต้องเตรียมวิธีรับมืออย่างไร ชัยชนะ ห้าถึงสอง จึงถูกมองว่าไม่ใช่เรื่องฟลุกแต่เป็นผลงานจากการสร้างทีมอย่างเป็นระบบรวมถึงความตั้งใจของนักเตะที่ทุ่มเททุกหยดเหงื่อเพื่อชาติความสำเร็จในวันนี้คือผลลัพธ์ของความมุ่งมั่นที่ยาวนานหลายปีทั้งทีมงานนักเตะโค้ชและแรงสนับสนุนจากแฟนบอลไทยที่อยู่เคียงข้างเสมอ ขณะที่นักเตะไทยเดินเข้าสู่ห้องพักหลังเกมหลายคนยังยิ้มทั้งน้ำตาบางคนก้มลงจูบตราทีมชาติบนเสื้อของตนเองเพื่อแสดงถึงความภูมิใจที่ได้สร้างชื่อให้บ้านเกิดและสิ่งที่สวยงามกว่านั้นคือนี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเพราะพวกเธอยังมีภารกิจสุดยิ่งใหญ่รออยู่ในรอบชิงชนะเลิศ คู่แข่งในรอบชิงอาจเป็นเอเชียแต่ด้วยฟอร์มและความมั่นใจในตอนนี้ไทยไม่ได้เป็นรองใครอีกต่อไปทีมชุดนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าขนาดจีนยังทนไม่ไหวจนโดนไปห้าลูกทีมไหนจะไม่กังวล แฟนบอลไทยเริ่มคาดหวังถึงความเป็นไปได้ในการชูถ้วยแชมป์รายการที่ครั้งหนึ่งไทยเคยเป็นเพียงผู้ร่วมการแข่งขันบัดนี้กลายเป็นหนึ่งในทีมเต็งอย่างเต็มภาคภูมิและเสียงเชียร์จากทั้งประเทศกำลังหลั่งไหลไปสู่พวกเธอเพื่อผลักดันก้าวสำคัญสู่ความรุ่งโรจน์ แม้เส้นทางนี้ยังไม่จบแต่ค่ำคืนที่ทุบจีน ห้าถึงสอง จะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ฟุตบอลหญิงไทยไปตลอดกาลมันคือค่ำคืนที่โลกต้องยอมรับว่าสายฟ้าฟาดเอเชียชื่อนี้เหมาะสมกับทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ชุดนี้ที่สุด ไม่ว่าผลรอบชิงจะเป็นอย่างไรแต่สิ่งที่แน่นอนคือทีมไทยชุดนี้ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการลูกหนังหญิงไทยและสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กผู้หญิงทั่วประเทศลุกขึ้นมาจับลูกฟุตบอลด้วยความใฝ่ฝันว่าจะเป็นอย่างพวกเธอในอนาคต สุดท้ายแล้วความทรงจำของเกมเดือดหยุดโลกในค่ำคืนนี้จะเป็นตำนานที่ถูกเล่าไปอีกหลายปีชัยชนะที่ไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันแต่คือสัญลักษณ์ของพลังแห่งความเชื่อที่ไม่มีใครสามารถหยุดได้และด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งขนาดนี้ไทย U สิบเจ็ด พร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นไปคว้าความยิ่งใหญ่ในเกมสุดท้ายของทวีปอย่างสง่างามที่สุด